สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมครับรายการการเมืองเรื่องน่ารู้ประจำวันเสาร์ที่ 22 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2563 ก็คงจะทราบกันไปแล้วว่า อนาคตใหม่อนาคตเป็นอย่างไรนะครับ ก็คงจะไม่ขอวิพากษ์วิจารณ์อะไร แต่ว่าจะมีประเด็น ที่ อยากจะให้ ผู้ที่ติดตามทางการเมือง ได้คิด ไตร่ตรอง เกี่ยวกับ อนาคตของพรรคการเมืองไทยทุกพรรค ภายใต้ ระบอบประชาธิปไตย ที่มีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนี้ว่า เราจะวาง บทบาทท่าที ของพวกเราในฐานะของประชาชน ต่อพรรคการเมือง ต่างๆอย่างไร คง การเมืองคงไม่ใช่ไปจมปลักอยู่กับ พรรคการเมืองพรรคใดพรรคหนึ่ง หรือชอบพรรคใด ไม่ชอบพรรคใด ก็พุ่งความสนใจ ไปในทิศทางนั้น แต่เราควรที่จะมอง พรรคการเมือง ทุกพรรค ภายใต้ระบบรัฐสภา หรือระบบการเมืองระบอบประชาธิปไตยของเรา ว่า พรรคการเมือง ควรจะมีสถานภาพ บทบาท ในทางการเมือง อย่างไร เรามีพรรคการเมือง ที่เป็นรูปเป็นร่างมา นับตั้งแต่ปีพ.ศ. 2489 ท่านผู้ฟังคงจะทราบดีว่า หลังการเปลี่ยนแปลงการปกครอง ประมาณสักปี 2476 ก็มีความพยายามที่จะ ขับเคลื่อนแล้วก็ผลักดัน ให้เกิดพรรคการเมืองสองพรรค ในประเทศไทย นั่นก็คือ การปรับสถานภาพของ คณะราษฎร ที่มีบทบาทในการเปลี่ยนแปลงการปกครอง จากระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์มาเป็นระบอบประชาธิปไตย ไปเป็นพรรคการเมือง นะครับ ขณะเดียวกันก็มีการพยายามที่จะ ให้กลุ่ม อำนาจหรือกลุ่มทางการเมืองอีกกลุ่มหนึ่ง ได้รวมตัวกัน มาต่อสู้ในวิถีทางระบอบประชาธิปไตย ในนามของคณะชาติ ซึ่งเอกสารทางการเมืองเก่าๆเอง ก็ปรากฏเด่นชัดว่าการขับเคลื่อนนั้น คณะราษฎรฝ่ายพลเรือนคือท่านปรีดีพนมยงค์เห็นพ้องด้วย แต่ รัฐบาลนายกรัฐมนตรีในขณะนั้น ไม่เห็นด้วย รวมทั้งแนวพระราชดำริของ พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวพระองค์ท่านก็ไม่เห็นด้วย เพราะว่ามันอยู่ระหว่างหัวเลี้ยวหัวต่อ มันก็อาจจะเกิดปัญหา ทางการเมือง ขึ้นมาได้ และแนวความคิด พระราชดำริทางการเมือง ของรัชกาลที่ 6 เอง ซึ่งพระองค์ท่านเองก็ วิพากษ์ ในเชิงแนวคิด ของระบอบประชาธิปไตย ที่จะมีพรรคการเมืองมีตัวแทนของพรรคการเมืองว่า มันจะกลายเป็นพรรคการเมืองที่ตกอยู่ภายใต้ อิทธิพล ของกลุ่มอำนาจทางเศรษฐกิจ ซึ่งในยุคสมัยรัชกาลที่ 6 นั้นก็คือชาวจีน แล้วก็ได้มีการพูดถึงเรื่องอำนาจทางการเงิน ว่ามันจะมามีบทบาท อย่างมาก ในการชี้นำ หรือคณะบุคคลที่จะสามารถ ขึ้นมาปกครองและบริหารประเทศได้ พัฒนาการของพรรคการเมืองไทยจึงเป็นจุดเริ่มต้นที่ ไม่ค่อยราบรื่นนัก และพรรคการเมืองไทยเอง มันก็ยากมาก ที่จะเป็น พรรคที่เกิดขึ้นจากฐานของประชาชน ที่ในศัพท์ทางวิชาการเราที่เรามักจะเรียกกันว่า mass party คือก่อเกิดขึ้นจากการก่อตัวของประชาชน ที่มีแนวความคิดมีอุดมการณ์ทางการเมือง และรวมตัวกัน เข้ามาสู่กระบวนการและกลไกทางการเมืองในระบอบประชาธิปไตย และการล้มลุกคลุกคลาน ของพรรคการเมืองนั้นเนี่ย ตั้งแต่มีพรรคการเมืองในปีพ.ศ. 2489 เป็นต้นมา เราก็รู้ว่า พรรคการเมืองเองนั้น ถูกหยุดพัฒนาการถูกหยุด เติบโตทางการเมืองเพราะเกิดการปฏิวัติ รัฐประหาร หลายครั้งมาก เริ่มจากการรัฐประหาร 2490 นะครับ การรัฐประหารปีพ.ศ. 2495 การปฏิวัติ 2500 และ 2501 การปฏิวัติปีพ.ศ. 2514 นะครับ การ ยึดอำนาจของคณะปฏิรูปการปกครอง ตุลาคม 2519 การ รัฐประหารปีพ.ศ. 2534 โดยคณะรักษาความสงบเรียบร้อย แล้วก็ตามมาด้วย การรัฐประหารปี 2549 และปีพ.ศ. 2557 ภายใต้ชื่อต่างๆ กระบวนการแห่งการเปลี่ยนแปลงเหล่านั้น พรรคการเมืองจะถูกสั่งห้าม เคลื่อนไหวทางการเมืองหยุดกิจกรรมทางการเมืองหรือยุบพรรคการเมืองไปเลย หรือแม้แต่ หลังการรัฐประหารรัฐบาล ของคณะปฏิรูปการปกครอง โดยพลเอกเกรียงศักดิ์ เจียมนันท์ ที่ร่วมมือกับกลุ่มยังเติร์ก ผลักดันให้พลเรือเอกสงัดชรออยู่ซึ่งเป็นหัวหน้าคณะปฏิรูปการปกครองและก็คอยปกป้องคุ้มครองรัฐบาลของพระท่านธานินทร์ แก้ววิเชียรอยู่ตลอดเวลานั้นทำการรัฐประหารรัฐบาลของท่านธานินทร์ แก้ววิเชียร แล้วก็ร่างรัฐธรรมนูญปี 2521 พรรคการเมืองเองก็ยัง ไม่ได้อยู่ในเป้าหมายสำคัญ ของการสร้างระบอบประชาธิปไตยในประเทศไทย เพราะฉะนั้นช่วงการเลือกตั้งตามรัฐธรรมนูญปี 2511 นั้น จึงยังไม่มีการใช้คำว่าพรรคการเมืองใช้คำว่ากลุ่มการเมืองบ้างอะไรบ้าง แต่ถามว่าพรรคยังอยู่ไหมก็ยังอยู่ นะประชาธิปัตย์เองก็เป็นกลุ่มประชาธิปัตย์ นะแต่ว่า มันใช้ชื่อที่ไม่ใช่พรรค แล้วก็มีการพยายาม ที่จะร่าง กฎหมายพรรคการเมือง ในอดีตนะครับ เพื่อ เอากฎหมาย มารองรับ ความเป็นพรรคการเมือง ซึ่ง ต่อมาก็พัฒนาจากกฎหมายพรรคการเมือง มาเป็นพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญ ซึ่งบทบัญญัติไว้ใน รัฐธรรมนูญปี 2540 เพราะเล็งเห็นว่า พรรคการเมืองนั้นเป็นสถาบันทางการเมือง ที่สำคัญ และควรจะผูกพันกับตัวรัฐธรรมนูญและตัวกฎหมายที่เป็นกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญที่มีความสำคัญมากกว่ากฎหมายธรรมดา คำถามที่เราต้องคิดกันประเด็นเนี้ยก็คือว่า ระบบและกระบวนการทางการเมืองของไทย เราไม่เคยเปิดโอกาส ให้พรรคการเมืองมันเกิดขึ้นจากการรวมตัวกัน ของกลุ่มทางการเมือง ใดๆเลย ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเห็นได้ชัดเจนจากการ ปฏิวัติของจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ ซึ่งออกประกาศคณะปฏิวัติห้ามการชุมนุมทางการเมืองห้ามก่อตั้งสมาคมที่มีบทบาทเคลื่อนไหวทางการเมือง นะครับเพราะฉะนั้นสมาคมชมรมต่างๆที่ตั้งขึ้นในยุคนั้นก็เป็นที่ตั้งของโต๊ะบิลเลียดมาแทงบิลเลียดกันเท่านั้นเอง ก็เป็นที่ ล้อขบขันกันเป็นโจ๊กทางการเมืองตั้งแต่ผมเข้ามาเรียนที่คณะรัฐศาสตร์เมื่อปีพ.ศ. 2516 แล้วเราก็พูดกันถึงเรื่องนี้ว่าอุปสรรคสำคัญของพรรคการเมืองมันเกิดจากตัวประกาศคณะปฏิวัติเนี่ย ที่ไม่ยอมให้การก่อตั้งสมาคมชมรมต่างๆนั้นจะต้อง มีข้อบังคับสมาคมว่าจะต้องไม่มีวัตถุประสงค์เกี่ยวข้องกับการเมืองใดๆทั้งสิ้น ขณะเดียวกัน รัฐะผู้ที่มีอำนาจรัฐในหลายยุคหลายสมัยมาก ก็ค่อนข้างที่จะหวาดระแวง โดยเฉพาะสถาบันของระบบราชการสถาบันทหาร ที่อยู่กับการเมืองที่เก่าแก่มากเองนั้นเนี่ย ก็ค่อนข้างที่จะกลัว นะครับ ค่อนข้างที่จะกลัวว่าการรวมตัวกันของ ประชาชน ของภาคเอกชนของกลุ่มธุรกิจทั้งหลายแหล่ ก็มักจะ ถูกห้าม จนทำให้เกิด กระบวนการในการสนับสนุนทางการเมือง แอบลักลอบสนับสนุนทางการเมืองมาซึ่งเราจะพบ นะเราจะพบมากในช่วง หลังจากปี 2516 ที่ ประชาธิปไตยเริ่มเติบโตขึ้น ภายใต้กระแสของระบอบประชาธิปไตยกระแสประชาธิปไตยโลก พรรคการเมืองก็เกิดขึ้น นะครับ หลังปี 2516 เรามีพรรคการเมืองทั้งเก่าและใหม่พรรคสหประชาไทยเองซึ่งเป็นพรรคการเมืองเก่า ในสมัยจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ไอ้จอมพลถนอมกิติกจร ก็พัฒนาตัวรวมตัวพวกนักการเมืองเก่าๆมาจาก พรรคเสรีมนังคศิลา ในยุคของจอมพลป.พิบูลสงคราม ไปดูรายชื่อสสเก่าๆเลยครับ ก็ล้วนแต่มารวมตัวกันอยู่ในพรรคสหประชาไทย หลังปี 2516 สสเหล่านั้นก็แตกตัวออกมารวมตัวกันก่อตัวกันไปอยู่ในพรรคชาติไทยบ้างพรรคประชาธิปัตย์บ้าง หรือพรรคเกษตรสังคมพรรคอะไรต่างๆตั้งมาเต็มไปหมดเลย แล้วก็มีพรรคการเมืองใหม่ขึ้นมา3พรรค คือ1พรรคพลังใหม่ เป็นพรรคการเมืองที่รวมตัวเอานักวิชาการปัญญาชน หัวก้าวหน้าแต่มีความคิดแบบเสรีนิยม นะครับ เป็นผู้ลิเบอรัลเสรีนิยมในระบอบประชาธิปไตยอาจจะมีนโยบาย ที่ก้าวหน้านิดหน่อยนโยบายเชิง สวัสดิการสังคมแต่ยังไม่ถึงขนาดเป็น welfare state หรือรัฐสวัสดิการ ซึ่งเป็นการรวมตัวกัน ขับเคลื่อนโดย คุณหมอกระแสชนะวงศ์ ซึ่งตอนนั้นเองกำลังโด่งดังมากเพราะว่าได้รับรางวัลแม็กไซไซหมอดีเด่น แล้วก็มีอาจารย์นักวิชาการหลายคนครับเข้ามารวมตัวกันซึ่งเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยเป็นประชาชนที่หัวก้าวหน้ามาก ก็การเลือกตั้งครั้งแรก ตามรัฐธรรมนูญปี 2517 ในต้นปี 2518 เนี่ยพรรคพลังใหม่ ได้รับเลือกตั้งถึง 11 หรือ 12 คนเนี่ยครับ ส่วนการเกิดขึ้นของพรรคการเมืองในเชิงของอุดมการณ์ อีก2พรรคที่มีบทบาทสำคัญมาก เป็นการก่อตัวและรวมตัวกันของคนที่มีแนวความคิดทางการเมืองที่ต้องการเปลี่ยนแปลงบ้านเมือง ต้องการ ต่อต้านการปฏิวัติต่อต้านการรัฐประหาร ต้องการแก้ไขปัญหาของประเทศโดยนำเอานโยบายเศรษฐกิจแบบ สังคมนิยม นะฮะหรือบางทีก็บอกว่าสังคมนิยมอ่อนๆแต่มาต่อสู้ในระบบรัฐสภา นั่นคือพรรคสังคมนิยมแห่งประเทศไทย ซึ่งมีแนวนโยบายเกี่ยวเรื่องของการเก็บภาษีก้าวหน้า นโยบายเกี่ยวเรื่องของการปฏิรูป ที่ดินหรือนโยบายต่างๆหลายๆอย่าง นะครับซึ่งหัวหน้าพรรคคือท่านพันเอกสมคิดศรีสังคมสสหลายสมัยของจังหวัดอุดรธานีและมีนักการเมืองที่เป็นนิสิตนักศึกษาที่ร่วมขบวนการ 14 ตุลาเข้าไปร่วมอยู่ในพรรคนี้เยอะครับ ไม่ว่าจะเป็น คุณชำนิศักดิ์เศรษฐ์ ครับ คุณ สุธรรมแสงปทุมซึ่งตอนนั้นก็เป็นอดีตเลขาธิการศูนย์กลางนิสิตนักศึกษาแห่งประเทศไทย แล้วมีนักศึกษาหัวก้าวหน้าหลายคนครับรวมทั้งนักการเมือง รุ่นรายครามเก่าแก่ แต่มีหัวก้าวหน้ามีวาทะ ในการอภิปรายที่โดดเด่นมาก ถือว่าเป็นขุนพลของภาคอีสาน คือคุณไขแสง สุขใส และยังมีหลายคนครับอีกหลายคนมากที่เอ่ยชื่อและส่วนใหญ่แล้วก็เนี่ยก็จะเป็นนักการเมือง ฝีปากกล้าหัวก้าวหน้าความคิด ที่ล้ำหน้าไปที่อยู่ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือเยอะแยะมาก พรรคสังคมนิยมประเทศไทยได้รับความนิยมอย่างสูง ได้รับการเลือกตั้งมาในครั้งนั้นถึง15คน อีกพรรคหนึ่งก็คือพรรคแนวร่วมสังคมนิยม ที่ผมเคยเรียนแล้วว่าเป็นของ ท่านสส คุณแคล้วนรปิติสสหลายสมัยมากของจังหวัดขอนแก่นก็ได้นักการเมืองหัวก้าวหน้า ลักษณะเดียวกับพรรคสังคมนิยมประเทศไทยมาอยู่ร่วมในพรรคแนวร่วมสังคมนิยมเยอะมาก และผลการเลือกตั้งเองนั้นเนี่ย พรรคแนวร่วมสังคมนิยมก็ได้ถึง11เสียง รวมแล้วพรรคหัวก้าวหน้าในเวลานั้นเนี่ยรวมแล้วมีสสรวมหมด37เสียงสร้างความสั่นสะเทือนมาก นะครับ ในเวลานั้น ยังไม่มีการพูดกันมากนักเกี่ยวกับ ที่มาของรายได้ของพรรคการเมือง แต่ก็มีการตั้งข้อสงสัยตั้งประเด็นว่าพรรคการเมืองเหล่านั้นเนี่ยได้รับทุนสนับสนุนจากที่ใดบ้าง นะครับ จากแหล่งภายนอกบ้างไหมเพราะตอนนั้นกฎหมายพรรคการเมืองเองก็ยังไม่มีแล้วก็ยังไม่มีกฎเกณฑ์อะไรห้ามไว้นะครับยังไม่มีกฎเกณฑ์อะไรห้ามไว้ ผมจำได้ว่าผู้สมัครรับเลือกตั้ง ของพรรคการเมือง ต้องช่วยตัวเองอยู่พอสมควร นะครับต้องช่วยตัวเองอยู่พอสมควร สมัยปี 2517-18 ผมก็ตอนที่เรียนหนังสืออยู่ปี 2 ปี 3 มีการเลือกตั้งครั้งแรกหลังเหตุการณ์ 14 ตุลา 16 ผมก็ไปช่วย เป็นอาสาสมัครอยากได้ประสบการณ์ในการหาเสียงเลือกตั้ง ไปช่วยผู้สมัครรับเลือกตั้งพรรคสังคมนิยมประเทศไทยคนหนึ่งก็คือ คุณเรือตรีประทีปสิริขันธ์ ที่สมัครรับเลือกตั้งที่จังหวัดสกลนคร เรือตรีประทีปสิริขันธ์นั้นเป็นหลานของ ขุนพลภูพาน ที่ มีชื่อเสียงมากในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ แล้วก็เป็นนักการเมืองที่ถูกจับตาในยุคของจอมพลป.เผ่าศรียานนท์ในยุคนั้น แล้วก็ จบชีวิตลงจากการต่อสู้ของน้ำมือของนักการเมืองด้วยกันเองนะครับ ช่วงที่ไปหาเสียงเลือกตั้งที่ไปช่วยนั้นเนี่ย เวลานั้นผมมีความคิดว่าเราเรียนรัฐศาสตร์ เรียนเฉพาะในตำราในวิชาการอย่างเดียวไม่พอ ผมอยากจะออกไปสัมผัสพื้นที่ชนบท ผมใช้เวลาเดือนกว่านะฮะซึ่งตอนนั้นก็ พูดง่ายๆคือไม่ได้เรียนหนังสือหนังหา นะครับอาศัยเลคเชอร์เพื่อนนะถามว่าเอ๊ะแล้วผมเรียนจบมาได้ยังไง คือวิชาทางรัฐศาสตร์นั้นเนี่ย เราทำกิจกรรมทางการเมืองศึกษาเรียนรู้ทางการเมืองอ่านตำราทุกเล่มที่ อาจารย์นั้นได้แนะนำให้อ่านถึงแม้ว่าจะไม่นั่งฟังเลคเชอร์ก็ตามที แต่ก็เข้าไปบ้างนะฮะนานๆโผล่หน้าไปทีอาจารย์ก็ซักถามว่าไปไหนมาอะไรต่างๆนานา แต่ก็ติดตามเลคเชอร์โดยมีเพื่อนร่วมชั้นเรียนสมัยก่อนมันเครื่องถ่ายเอกสารมันไม่มีนะครับ ก็อาศัยเพื่อนร่วมชั้นเรียนนี่แหละอ่านเลคเชอร์บันทึกเทปคาสเซ็ตให้แล้วก็ใช้เปิดเทปคาสเซ็ตฟังเอาอันนี้ก็เป็นความกรุณาของเพื่อนร่วมชั้นเรียนที่ช่วย แล้วเราก็อ่านหนังสือประกอบแต่สิ่งที่ผมได้จากการออกไป หาเสียงเลือกตั้งในช่วงปี 18 ตะเวนพื้นที่ จังหวัดสกลนครแถบเทือกเขาภูพานนะครับ ซึ่งตอนนั้นเนี่ย พระตำหนักภูพานราชนิเวศนั้นอยู่ระหว่างการก่อสร้างแต่พื้นที่นั้นเป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างจะเป็นป่าเขา ผมได้ประสบการณ์พอสมควรได้พบปะผู้คน ได้ยืนขึ้นปราศัยหาเสียง แต่สิ่งหนึ่งที่ผมรู้ข้อมูลจากนักการเมืองที่ผมไปช่วยเขาเนี่ยเขาสอบตกนะไม่ได้สอบได้ เขาเขตเลือกตั้งที่ไปนั้น ได้มีสสได้2 คน ส่วนคุณประทีปสิริขันธ์ที่ผมไปช่วยได้ที่3นะแล้วก็ไปแข่งกับลูกพี่ลูกน้องคนหนึ่งคือคุณสถาปสิริขันธ์ นะครับคุณสถาปสิริขันธ์สังกัดพรรคชาติไทย ที่ผมได้เห็นการหาเสียงเลือกตั้งในวันนั้นผู้สมัครรับเลือกตั้งอย่างกรณีของเรือตรีประทีปสิริขันธ์เนี่ยผมเรียกแกว่าคุณลุง นะฮะ ก็เป็นอดีตสสสมัยปีพ.ศ. 2500 นะครับ แกให้ผมทำบัญชีรายรับรายจ่าย บัญชีรายรับรายจ่ายในการหาเสียงเลือกตั้ง ผมรู้ว่าแกมีต้นทุนในการหาเสียงเลือกตั้งครั้งนั้นเนี่ยประมาณ 30,000 กว่าบาท แต่สมัยก่อน 30,000 กว่าบาทนี่ถามว่าเยอะไหมเยอะนะฮะ ก็เยอะพอสมควรเพราะว่าในสมัยนั้นคนจบปริญญาตรีเนี่ยดูเหมือนว่าเงินเดือนจะตกประมาณสัก 1,250 บาท หรือ 900 กว่าบาทเนี่ยประมาณนั้นเพราะฉะนั้นแกใช้เงินในการหาเสียงเนี่ย 30,000 กว่าบาทซึ่งผมก็ทำบัญชีค่าใช้จ่ายในการหาเสียงแต่ละวันเนี่ยหนึ่งจ่ายค่าเช่ารถปิกอัพเนี่ย นะฮะ วันหนึ่งก็100-200 บาทค่าน้ำมันอีกก็ตกเฉลี่ยตอนน้ำมันมันตกลิตรนึงไม่ถึง10 บาทนะฮะ ใช้มันเป็นสิ่งวิ่งตะเวนหาเสียงวันนึงก็ตกเติมค่าน้ำมันประมาณ100-200 บาท แล้วพอไปหาเสียงส่วนใหญ่แล้วเราจะ ไปปราศัยหาเสียงตอนเย็นตามหมู่บ้านต่างๆค่าใช้จ่ายในการหาเสียงในตอนนั้นเนี่ย นะครับของสสคนหนึ่งที่ไม่ได้ใช้เงินในการซื้อเสียงเนี่ย เพราะต้องใช้เงินตัวเองนะครับใช้เงินตัวเอง นะเงินสนับสนุนจากพรรคนั้นดูเหมือนว่าได้เล็กน้อยมากได้เล็กน้อยมากแต่บัญชีที่ผมทำอยู่เนี่ย มันระบุชัดเจนถึงค่าใช้จ่าย ว่าแต่ละครั้งในการปราศัยหาเสียง ใช้จ่ายเงิน ตอนเย็นเนี่ยประมาณ200 กว่าบาท200 บาทเป็นค่าอะไรฮะตอนนั้นคือผมยังจำได้สนิทตาว่าโอ้นักการเมืองคนหนึ่งถ้าจะปราศัยหาเสียงเลือกตั้งในเวลานั้นเนี่ย ถ้าไม่มีเงินเนี่ย ใช้จ่ายเงินจ่ายให้ชาวบ้าน นะไปที่ไหนก็จ่ายชาวบ้านไป100 บาท เพื่อไปซื้อไก่บ้านไก่ของชาวบ้านเนี่ยแหละมาทำ ต้มยำไก่กิน และที่เหลืออีก100 บาทก็หนีไม่พ้นครับ เหล้าขาวมานั่งกินพูดคุยกับหัวคะแนนสมัยก่อนมันก็ไม่มีกฎหมายห้ามนะ ว่าการหาเสียงเลือกตั้งห้ามกินเหล้าอะไรต่าง นะมันก็กินเหล้ากินเหล้าเสร็จปั๊บพอได้เวลาสัก 3-4 ทุ่มก็ขึ้นปราศัยหาเสียง แต่ว่านักการเมืองอื่น นะอย่างกรณีของคุณสถาปรีขันธ์ ซึ่งก็เคยขึ้นเวทีประจันหน้ากันนะผมก็ขึ้นเวทีประจันหน้ากับคุณสถาปรีขันธ์แต่คุณสถาปรีขันธ์นั้นมีเงินสนับสนุนจากพรรคการเมือง ก็มากกว่าคุณประทีป สิริขันธ์มากกว่า 30,000 บาทแน่นอน นะครับเพราะอะไรเพราะแกมีมหรสพ มีฉายหนัง ตรงนั้นให้ฉายหนังได้ฮะ แล้วเครื่องเสียงนั้นเป็นเครื่องเสียงที่ใหญ่มากขณะที่เรือตรีประทีป สิริขันธ์ที่ผมช่วยนะเป็นโทรโข่งติดหลังรถฮะ ติดหลังคารถปิกอัพเครื่องเสียงติดหลังคารถเสียงก็สู้ไม่ได้ นะเสียงสู้ไม่ได้พอจะประชันหน้ากันทีไรวับเสียงผมแทบหายไปเพราะเสียงลำโพงเขาใหญ่มากเขาเช่าแต่ละครั้งนั้นเนี่ยหลายพันบาท นี่คือค่าใช้จ่าย จนกระทั่งช่วงปลายๆผมจำได้ว่าช่วงสัปดาห์สุดท้ายก่อนการเลือกตั้ง เรือตรีประทีปสิริขันธ์เงินหมดตัวครับ ไม่มีเงินติดกระเป๋าแม้แต่บาทเดียวเพราะว่าหาเสียงจนเกลี้ยงและยังเหลือเวลาอีก1 สัปดาห์ คุณประทีปสิริขันธ์ก็ เดินทางไปจังหวัดนครพนม ตอนนั้นคุณไขแสงสุขใสกำลังปราศัยหาเสียงอยู่ที่นั่นที่อำเภอธาตุพนมกับเรณูนคร ตอนนั้นพื้นที่นั้นก็เป็นเขต เคลื่อนไหวของพรรคคอมมิวนิสต์ประเทศไทยเหมือนกันคุณไขแสงนั้นเป็นสสนครพนมมานานมากเป็นขวัญใจคนนครพนมทีเดียว สไตล์การหาเสียงของแกสไตล์การอภิปรายในสภานั้นเป็นที่จดจำของคนรุ่นพวกผมอย่างมากนะครับคุณประทีปสิริขันธ์ไปตอนแรกผมไม่รู้ไปทำไมตอนหลังแกก็บอกผมว่า ไปขอเงินคุณไขแสงสุขใส 5,000 บาทเพราะเงินหมด นะเงินหมดถึงขนาดที่บอกว่าถ้าลุงไม่ไปเนี่ยเลือกตั้งเสร็จเนี่ย ก็ไม่มีเงินจ่ายค่ารถทัวร์ให้หลานกลับนะเพราะค่ารถทัวร์ตอนนั้นก็ตกประมาณ100 กว่าบาท จากสกลนครไปกรุงเทพเพราะเงินแกหมดจริงๆนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในเวลานั้นยุคนั้นพรรคการเมืองต่างๆเนี่ยในการต่อสู้ในการนั่งทางการเมืองนั้นเนี่ยก็ต่อสู้กันแบบนี้ครับ ไม่มีอะไรมาก ไม่จำเป็นต้องอะไรอ่ะไม่จำเป็นต้องใช้เงินเยอะถ้าจะซื้อเสียงก็อย่างดีก็ เหล้ายาปลาปิ้งนะฮะเหล้ายาปลาปิ้งแล้วก็ อะไรอ่ะ มีหัวคะแนน ในสมัยก่อนถามว่าใช้เยอะไหม หัวคะแนนนั้นท่านผมทราบในสมัยก่อน มันก็มาครับมาแล้วก็จ่ายเท่าไหร่ฮะ30 บาท20 บาทแค่นั้นเอง ดังนั้นพัฒนาการของพรรคการเมืองในช่วงปี17ถึงปี19เนี่ยก็ต่อสู้กันแบบเนี้ย นะฮะ แต่ปัญหาก็คือว่า แล้วพรรคการเมืองที่เติบโตแบบนี้ มันพัฒนามันสู่การออกกฎเกณฑ์กฎระเบียบ เข้มงวดกันถึงขนาดเรียกว่า จะใช้เป็นกระบวนการกลไกในการลงโทษพรรคการเมือง ถึงขนาดที่จะต้อง ยุบพรรค ตัดสิทธิทางการเมือง กันหรือไม่ ปัญหานี้ผมคิดว่าเป็นเรื่องที่เราต้องทำความเข้าใจว่า นอกเหนือจาก ตัวกฎหมายที่เป็นตัวกำหนดเขียนมาแล้วเนี่ย มันมีเหตุในตัวมันเอง มันมีเหตุในตัวมันเองที่ทำให้ คนที่มีอำนาจ นะฮะ ไม่ไว้วางใจพรรคการเมือง เกรงว่าพรรคการเมืองนั้นจะกระทำการ อะไรบางอย่าง ที่ทำให้ประเทศนั้นเกิดความเสียหายนะนอกเหนือจากการเกรงกลัวการแพร่อิทธิพลของพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยหรือพรรคคอมมิวนิสต์ประเทศเพื่อนบ้านที่เข้ามาในภูมิภาคนี้ในช่วงสงครามเย็นแล้ว พัฒนาการต่อมาเมื่อหมดสงครามเย็นมันก็มีเรื่องของการเข้ามามีอิทธิพลบทบาทของกลุ่มธุรกิจ ทางการเมือง นะครับซึ่งจุดนี้แหละครับ เป็นจุดสำคัญ ที่เป็นจุดเริ่มต้น นะฮะและสิ่งที่ฮือฮามากและวิตกกังวลมากสำหรับคนที่มีบทบาทสำคัญในการที่จะ ควบคุมดูแลทางการเมืองในขณะนั้นเนี่ยก็คือกรณีที่ท่านพลเอกพิจิตร กุลวานิช ในสมัยที่ท่านเป็น ผมไม่แน่ใจเป็นแม่ทัพภาคหนึ่งหรือผู้บัญชาการกองพลที่หนึ่งรักษาพระองค์ ท่านออกมาให้สัมภาษณ์บอกข่าวว่า มีพรรคการเมืองหลายพรรค บางพรรครับเงินจากกลุ่มทุนภายนอก หลายพันล้านบาทเพื่อมายึดครองอำนาจประเทศไทย นะครับท่านฟังครับการเมืองเรื่องน่ารู้ 6:30 น.เราพักกันสักครู่นะครับ